สวัสดีครับ ระบบติดตามรถ takecarecar.com นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ดูรายงานการจอดรถนะครับ และจุดจอดรถบนแผนที่นะครับ ว่าเราจะดูกันยังไงนะครับ ซึ่งในซอฟต์แวร์ของเรานะครับ ได้ทำการเก็บข้อมูลย้อนหลังให้ทุกท่าน ได้ดูแล้วนะครับผม วิธีการคืออย่างนี้นะครับ สังเกตทางด้านนี้นะครับ ที่เป็นทะเบียนรถของท่านนะครับ ให้ท่านคลิกขวา ที่ทะเบียนรถนะครับ ที่เราต้องการดูย้อนหลังนะครับ ให้ท่านเลือกแสดงข้อมูลย้อนหลังนะครับ จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะดูย้อนหลังของวันไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของเป็นวันที่18 นะครับ 18 เมษายนนะครับ18 มีนาคมนะครับ ก็สิ้นสุดวันที่ 18 เช่นเดียวกันนะครับ กดค้นหาได้เลยครับ อันนี้จะเป็นเมนูเดียวกับการดูเส้นทางย้อนหลังนะครับ ว่าในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยรถวิ่งไปเส้นทางไหนไปจอดตรงไหนบ้าง ออกจากบริษัทไปกี่โมงกลับเข้าบริษัทกี่โมงนะครับ แต่ว่าอันนี้จะลึกนิดนึงนะครับ เราจะดูจุดจอดกันว่า ในแต่ละวันที่เขาวิ่งไปเนี่ยเขาไปจอดกี่จุดนะครับ หรือว่าเขาไปจอดตรงไหนบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะมาแล้วนะครับ เป็นแท็บเมนูที่บอกว่า Google Map แสดงข้อมูลย้อนหลัง 5027 นะครับผม นะครับ สิ่งที่ได้มาที่โปรแกรมคำนวณออกมาจะเป็น เส้นทางการใช้รถนะครับ ของแต่ละวัน เนี่ยนะครับ จากเดิมที่เราเคยกดปุ่ม play กันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการดูรถว่าเขาวิ่งไปยังไง แล้วก็ วิ่งไปถึงตรงจุดต่างๆ กี่โมงนะครับ ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ เลี้ยวตรงไหนบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะสังเกตตรงนี้เราอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาขับตรงไปก่อนหรือว่าเขาเลี้ยวลงที่เทพารักษ์เลยนะครับ เราก็กดปุ่ม play แล้วก็ดูได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายงานการจอดกันดีกว่านะครับ ให้ทุกท่านคลิกที่ ป้ายข้อมูลนะครับ จะมี dropdown ลงมาแล้วก็เลือกสถานที่จอดได้เลยครับ โปรแกรมจะคำนวณการจอดให้เราเห็นนะครับว่า จุดจอดของพวกเขาเนี่ยเขาไปจอดตรงจุดไหนบ้างเนี่ยครับจุดจอดนะครับ อันนี้จะเป็นรายงานบนแผนที่นะครับ จะสะดวกในการมองโดยภาพรวมนะครับ ว่าเขาไปจอดตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าอย่างตรงนี้เองเขาก็ยังวิ่งเข้าซอยมาจอดนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็นแบบเป็นไฟล์ที่จะต้องการ print report เก็บไว้ว่าเขาไปจอดที่ไหนบ้างเวลาเท่าไหร่นะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ รายงานนะครับ มี dropdown ลงมานะครับ เลือกรายงานการจอดรถนะครับ รายงานการจอดรถจะเด้งแท็บเมนูขึ้นมานะครับ ว่ารายงานการจอดรถนะครับ แสดงข้อมูลย้อนหลังของทะเบียนอะไรนะครับ ที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นวันที่นะครับ และเวลานะครับ ก็เวลาเริ่มต้นเวลาสิ้นสุดในการจอด ใช้เวลาในการจอดกี่นาทีนะครับ อย่างเช่นบอกว่าจอดแค่ 3 นาที 5 วินาที หรือว่าจอด 3 นาที 53 วินาทีนะครับ จอดที่ไหนนะครับผม อันนี้เราก็จะเก็บไว้ ดูจำนวนในการจอดทั้งสิ้นมีอยู่ 24 จุดนะครับผมในการจอด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราสามารถเลือกออกเป็นไฟล์ Excel หรือว่าเป็น HTML ที่จะปริ้นได้เลยนะครับ ไฟล์ Excel เราก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นการดูย้อนหลังนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังสงสัยหรือว่ายัง ไม่เข้าใจในการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ สามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ หรือว่า เข้าเว็บไซต์ที่เว็บไซต์ของ takecarecar.com นะครับ เข้าไปที่ takecarecar.com ได้นะครับผม แล้วก็ จะมีเบอร์ติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เป็น call center นะครับ รับโทรศัพท์ของทุกท่านตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม สำหรับวันนี้เองก็ Take Care Car GPS Tracking ระบบติดตามรถยนต์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านในการ ใช้งานซอฟต์แวร์นะครับผม สวัสดีครับ